3 2 1 ไป เวิร์บทองทองมาแล้วพี่มาตอนนั้นบราซิลด้วย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังกับผมลูกพี่เมฆนะครับถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเปิดแพ็กกันอีกครั้งหนึ่งใน stream ท่านผู้ชมกว่า 30,000 คนที่ดูใน stream ตอนนี้นะฮะก็จะช่วยเป็นสักขีพยานว่าวันนี้เราจะรวย หรือจะ ตามนี้นะครับ แพ็คแรก ถามคนดูใน stream ก่อนแพ็คนี้กดทีละใบหรือกดทีละ5ครั้ง ฮะ ผมอยากจะรู้ กดทีละใบหรือกดทีละ5ผมถามแค่นี้ ใครบอกกดทีละ5กด5ใครบอกกดทีละครั้งกด1อ่ะ5มาเยอะ เราเชื่อคนดูนะไม่ใช้ดวงตัวเองผมจะไม่ใช้ดวงตัวเองใช้ดวงคนดู ดวงคนดูกี่แสงพิมพ์มากี่แสงพิมพ์มา กี่แสงพิมพ์มาครับ กี่แสงพิมพ์มา2แสง2แสงมา2แสง1แสง2แสง2แสงเฮ้ย2แสงเยอะว่ะ2แสงมามาดี2แสงนะ2แสงครึ่งแสงไม่ได้ครึ่งแสงไม่ได้2แสงเท่ากับ1กลมฮะ2แสง4แสงอย่าฝัดอย่าฝัดนะจ๊ะอย่าฝัดพิมพ์คนละทีพอ เอาเป็นว่า2แสง เปิดหัวด้วยแพ็คนี้ก่อน5ครั้ง2แสงกับ 2,500 FIFA Point 2แสงครับ อุโมงค์ทองตอบโจทย์1แสง ไม่ต้องรำ2แสงคือ2แสงไม่ต้องรำปั๊บ มาแล้วจ้าเฮ้ยโอ้โหไม่ทอง เฮ้ยฝรั่งญี่ปุ่นมาเลยโอ้ เฮีย อีโต้โอ้จะเอาไปสับหัวใครอ่ะ กูว่าไม่ใช่แล้ว ไม่มีตัวดีกว่า112เลยเว้ย111เลยเหรอ111ดีสุดเหรอ หวังอยู่นะ โอ้111ดีสุดโลโห ตำนานแมนยู โอ้ไส้ในตำนานไม่มีฮะ ไส้ในละเอียดยิบตำนานแมนยูจริงๆโล อ่ะไปอันนี้ถือว่าเป็นการบูชายันไงท่านผู้ชมเขาเรียกว่าบูชายันเรามาต่อกันแพ็คนี้ ถามคำเดียวว่าเราจะค่อยๆเปิดหรือเราจะรัวๆเราได้แพ็คนี้3แพ็คเท่ากับว่าเราจะกด33คลิกเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่า33คลิกที่เราจะต้องเลือกเราเลือกยังไงมันต้องกดเลือกตรงไงอ่ะมันต้องคลิกกลับไปก่อนเหรอ มันต้องคลิกไปก่อนเหรอ ต้องคลิกก่อนเหรอกดรัวเหรอ รัวรัวเลยเหรอ รัวรัวไปต้องเลือกตรงไงอ่ะเลือกยังไง รัวรัวไป5ใบ รัวรัวแบบน้าสันติน้าสันติรัวว่ะ อ่ะรัวรัวแพ็คหนึ่งรัวรัวแพ็คหนึ่งนะท่านผู้ชมรัวรัว1แพ็คมันเลือกยังไงเนี่ยต้องกดไปก่อนใช่ปะ ต้องกดไปก่อนใช่ปะให้เลือกเรื่องไง มันเลือกไงวะ การหายใจนะแบบฮึบเดียวกดปัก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 เลยนะ ไป อ้าวมันไม่ให้เลือกเหรอวะ มันเลือกมาให้แล้ว อ๋อเลือกไม่ได้เอาแล้วนะเริ่มนะกั้นหายใจเฮือกเดียวนะแล้วไปเลยนะท่านผู้ชม3 2ห้ามโกงนะกั้นหายใจไปด้วยกัน3 2 1โอ้โหอีกแล้วไอ้เหี้ย วิดิก โอ้โหไม่มีเหี้ยอะไรเลย กูทำอะไรลงไปเนี่ย ไม่รู้ด้วยว่าได้ตัวอะไรมามีวิดิกกับโลโฮใช่ไหม ตำนานแมนยูทั้งหมัดทั้งนั้นเลย โอ้โห เฮือกเดียวจริงๆ ลำแล้วทีเนี้ยกูลำแล้ว โอ้โห แต่ว่ามันถือว่าเป็นการลองเชิงยังไงล่ะ ผมว่ามันลูกรัก EA อยู่แล้ว ฮะเฮ้ยแต่เมื่อกี้ไม่ได้แย่นะมันก็มีวอล์ก2ตัว ก็โอเคอยู่ มันมีโอเคอยู่มันมีโอเคอยู่ จริงๆเป็นอะไรที่มันโอเค ลำจะเกลือแบบพี่โกย ไม่ต้องพี่โกยไม่เกลือ ถ้าจะเกลือสุดในบรรดายูทูบเบอร์ที่ทำ FIFA Mobile ผมเกลือสุดผมมั่นใจกดเลยแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากอะไรอ่ะ ไม่มาอะไรเลยเหรอเดียโก้คอต้า งง ต้องให้ผมโทรไปหา EA ครั้งหรือเปล่าหรือว่ายังไง ดีๆวับโอ้โห นี่ไม่ธรรมดาด้วยนี่ไม่ธรรมดาเนี่ย คนอีสานนี่เบนเยดเดอร์นี่ บอกเลย เครียดจริงๆว่ะ เกม ดีจริงๆเกมมันช่างดีเหลือเกินแต่โหมันเป็นเกมที่เรารักอยู่แล้ว มาแน่นอน มาจริงๆไอ้เหี้ยโอเลเวล รับไม่ได้คานาเลส โอ้ย โซคาเตต้องมา กดบนแสงเดี๋ยวเฮ้ย4แพ็คแล้วไม่มาเลยเหรอ รับไม่ได้2 แสงไหมท่านผู้ชม2 แสง รัวยังมีวอล์ก เอ๊บ กูว่าแย่แล้วแพ็คนี้ กูว่าแย่แล้วไอ้ลิฟเอ้ย
เกมกาก
โอ้กูว่าแย่แล้ว แย่แล้ว กูว่าแย่แล้วโอ้ย โอ้ my god ไอ้เรีย ไม่วอล์กเลย3แพ็คท้าย รัวไปที รัวไปที โอ้โห โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับกูอ่ะ ไม่มีวอล์กแม้แต่ตัวเดียว ไม่มีหลุดมันเลย แม้แต่ตัวเดียว กูถามจริงๆเถอะ ไม่กล้าเปิดเลยจริงๆ โอ้โห ถามจริงๆ โอ้มันเปิดไม่มันนะดิ 2,500 เนี่ย เฮ้ยมันมี 2,500 อีก2แพ็คนี่หว่า <laughs> ไป ยังไงตัวนี้ก็จะต้องมีสัก 400M ขึ้นไป แต่ผมตั้งหงิดใจว่าผมจะได้สัก 2,000M ลืมโทรหา EA หรือเปล่า ฮัลโหลพี่ปรับให้หน่อยอะดิ เหลือ 2,500 2แพ็คพี่ปรับให้หน่อยได้ไหม ขอสัก เอาสัก 1,000M พอละไอ้10 ครั้งเนี่ยตรงเนี้ยเอาสัก 1,000M พอละ ได้ไหม คนดูไม่เยอะคนดูไม่เยอะไม่รู้คนดูไม่รู้ เนี่ยผมปิดไมค์อยู่ผมปิดไมค์อยู่คนดูไม่รู้ว่าผมโทรหาใคร ผมปิดไมค์อยู่ ได้เลยไหมได้เลยไหมเนี่ยอะไรนะขอ2 นาที 5:15 เหรอ ได้ได้โอเค 5:15 นะ 5:15 ปุ๊บกดเลยนะ โอเคแค่นี้ขอบคุณมากพี่ 5:15 5:15 เขาบอกมา 5:15 อีก1 นาทีเนี่ยเขาบอกให้กด 5:15 5:15 อีก1 นาทีอะดิ ผมว่าใช่แล้วล่ะผมว่าใช่แล้วตรงนี้ นะพวกคุณมาทำมาเป็นว่าไอ้คุณหลอนหรือเปล่าพี่เมฆ พี่หลอนใช่หรือเปล่า เรื่องจริงทั้งนั้นครับ 5:15 ค่อยกด จริงๆ 5:15 ค่อยกด จริงๆ ของโอ้โทรขนาดนี้โทรขนาดนี้แล้วยังไงก็ต้องใช่ เมื่อกี้บอกเขาว่า10 แพ็คขอสัก 1,000M พอไม่ต้องเอาเยอะเพื่อเป็นการแบบ ดูไม่โกงเกินไปเดี๋ยวคนดูจับได้ ขอ 1,000M พอ แต่ผมต้องดูก่อนว่าตรงเวลาหรือเปล่าอีกครึ่งนาทีครึ่งนาทีอีกครึ่งนาที อีกครึ่งนาทีเราต้องพูดคุยกับเขาดีๆ10 วิสุดท้ายท่านผู้ชม กดไปตรงกลางสีทองทองเขาไม่ได้บอกมาแต่บอกว่าให้กดตรงเวลา 5:15 นับถอยหลังครับ10 8 7 6 5 4 3 2 1 ไป นี่ยังไงล่ะโอ้โห เฮ้ย โอ้โห อาฮะ มึงเป็นใครเนี่ย มันเกินหรือเปล่าวะ เมื่อกี้กดเกินไปวิหนึ่งหรือเปล่าวะ เมื่อกี้ลืมดูวินาทีหรือเปล่าวะกดเกินไปวิหนึ่งเปล่า อะไรนะพี่ พี่ว่าไงนะ ผมกดช้าไป เมาส์ไม่ดีอะดิพี่โอ้โห เมาส์ไม่ดีหรือเปล่า กดตรงเลยนะเมื่อกี้2 วิเหรอ ตูพี่ก็หยุนหยวนหน่อยก็ไม่ได้ อ๋อมันเปิดเกินเวลาไม่ได้เดี๋ยวคนกดออกเยอะเหรอ โอ้พี่ก็ไม่บอกผมจะได้มาโคไง ทีหลังบอกให้ครบดิเอาใหม่นะ อีก5 แพ็คนะ กดอีกทีนะ เอาเท่าไหร่20เหรอ 5 ทุ่ม 20เหรอโอ้แล้วมันต้องรอนานมันอีกตั้ง 4-5 นาทีพี่ 5 ทุ่ม 20นะโอเคได้พี่ขอบคุณมาก เขาบอกว่ากดช้าไป2 วิอะดิ โอ้ย อะไรเนี่ยใครเนี่ยมึงเป็นใครกันเนี่ย เฮ้ยเหลือตั้ง5 นาทีท่านผู้ชมไปขายก่อนดีกว่า ไปขายก่อนดีกว่า ชีวิต
A few moments later.
พี่ก็บอกกด5ไปเลยเนาะ กด5ไปเลย ปั๊บ อีก30 วิ อีก30 วิท่านผู้ชม บอกได้คำเดียวว่าแม่ง เอาชัวร์นะพี่นะอย่าตุกติกนะ อย่าตุกติกนะ นับถอยหลังครับ5 4 3 2 1ไป เวิบทองทองมาแล้วพี่มาตอนนั้นบราซิลด้วย ใครวะเนี่ย คาฟู โอ้ มึงไม่มา112ให้กูด้วย มา110พี่ พี่ ผมตามพี่เลยนะเฮ้ยพี่ให้ผมดีใจ ว่าเป็นบราซิล แต่ออกมาเป็นแบบนี้คาฟู พี่ว่าไงเนี่ย พี่ให้ทองจริงๆว่ะ แต่พี่ให้อะไรมาวะเนี่ย โอ้โห พี่โอ้ พี่ไม่ใช่เลยว่ะโอ้ หมดวันนี้ไปขายกันดีกว่าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ฝากด้วยฝากด้วยบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยแต่ตัวนี้มันใช่เหรอ